อพระเจ้าทรงตรัสค่ะ
เชิญรับชมครับ
ทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดิน มีคืนและวันมีแสงในความมืดมิด ระบายลมปราณและสร้างชีวิตขึ้นมา โดยพระวาทาพระองค์ทรงสร้างทุกสิ่ง พระองค์รักษาโรคภัยด้วยคำตรัสนั้น จนหายโรคนั้นก็หายไปโดยฉับพลัน สิทธิอำนาจทั้งหลายเป็นของพระองค์ ไม่มีอำนาจใดๆนอกเหนือพระองค์ เมื่อพระองค์ทรงตรัสสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นมา เมื่อพระองค์สัญญาสิ่งใดต้องเป็นเช่นนั้น ในความรักที่ไม่แปรเปลี่ยน ขอจำนนทุกสิ่งกับพระองค์ ให้ชีวิตเป็นไปตามพระทัย ถึงแม้ท้องฟ้าแผ่นดินจะสูญสิ้นไป แต่ทุกถ้อยคำพระองค์ไม่สูญสิ้นหาย ทรงห้ามสิ่งใดสิ่งนั้นไม่อาจต้านทาน ตรัสแล้วจะไม่เปลี่ยนผันไม่ล่าช้าไป เมื่อพระองค์ทรงตรัสสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นมา เมื่อพระองค์สัญญาสิ่งใดต้องเป็นเช่นนั้น ในความรักที่ไม่แปรเปลี่ยน ขอจำนนทุกสิ่งกับพระองค์ ให้ชีวิตเป็นไปตามพระทัย เมื่อพระองค์ทรงตรัสสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นมา เมื่อพระองค์สัญญาสิ่งใดต้องเป็นเช่นนั้น ในความรักที่ไม่แปรเปลี่ยน ขอจำนนทุกสิ่งกับพระองค์ ให้ชีวิตเป็นไปตามพระทัย
ครับ ขอขอบคุณบทเพลงอันไพเราะนะครับ ครับ นอกจากคริสตจักรครับจะเป็นที่ที่ด้วยกันนะครับ คริสตจักรยังเป็นที่ฝึกชีวิตทุกคนที่พระเจ้าทรงเรียกมาครับ และนี่จะเป็นอีกหนึ่งคำพยานชีวิตนะครับ ที่ชีวิตของเธอได้รับการ ตั้งแต่ในวัยเด็กที่เธอผู้นี้อยู่ในคริสตจักรนะครับ เรามาฟังคำพยานชีวิตของเธอผู้นี้ เชิญรับฟัง
สวัสดีค่ะ ชื่อสรีวันจันแจ้งค่ะ
คุณสรีวรรณ จันแจ้ง จบการศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัจจุบันทำงานในตำแหน่งหัวหน้าแผนกทันตกรรม บริษัทโรงพยาบาลรามคำแหง จำกัด มหาชน ดูแลพนักงาน สามสิบ คน และทันตแพทย์อีก สี่สิบ คน นอกจากนี้คุณสรีวรรณยังมีส่วนรับใช้พระเจ้าในคริสตจักรในด้านกิจกรรมต่างๆของคริสตจักรและพันธกิจภูเก็ต
ก็ มาคริสตจักรครั้งแรกตอนสมัยมัธยม เอ่อพอดีตามพี่สาวมาอยู่ที่คริสตจักร พี่สาวเขาถวายตัวมาเต็มเวลา พี่สาวเขาก็ดูแลน้องๆทั้งหมดสามคน ตอนนั้นในความเป็นเด็กก็ยังไม่ได้รู้จักพระเจ้ามากนัก เราก็ รู้สึกว่าการมาอยู่คริสตจักรเป็นเรื่องที่เหนื่อย เพราะว่าเราอ่ะต้องมีระเบียบวินัย ถูกฝึก ให้ช่วยเหลือคนอื่น ถูกฝึกรู้จักการให้เห็นอกเห็นใจคนอื่น ฝึกตื่นเช้า วันเสาร์ก็ต้องมีเวลาไป ออกไปรับใช้พระเจ้า แต่เมื่อมองย้อนกลับไปกลับเจอว่าวันนี้ที่เราประสบความสำเร็จมาได้จนถึงตอนนี้ เพราะว่า เราได้กำไรจากการที่เราได้อยู่ที่คริสตจักรค่ะ เพราะว่า วันหนึ่งที่มาทำงานที่กรุงเทพเนี่ย ได้ถูกเลือกให้เป็น หัวหน้าแผนก
วันนี้พี่จะมาพูดถึงหัวหน้านะคะ เป็นหัวหน้าที่มารับตำแหน่งใหม่ของแผนกทันตกรรมค่ะ ก็คือพี่อ้อยนะคะ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยแผนกเราเนี่ยก็จะ มีหัวหน้ามาหลายคน แต่ว่าคนนี้เป็นคนที่ มีอัธยาศัยดีมากเลยค่ะ มาถึงนี่ก็คือมีเสียงพูดที่ไพเราะยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็ แจกจ่ายงานลูกน้องได้ดี และเป็นห่วงลูกน้องโดยโดยการจ่ายงานให้ลูกน้องก็จะเป็นห่วงว่าพี่ไหวไหมคะทำไหวไหมยังไงต้องบอกนะ คือเป็นความห่วงใยเหมือนพี่น้องค่ะ รู้สึกว่าเวลามาทำงานนี่เหมือน เป็นบ้านที่สองเลยค่ะ มันเหมือนกับ ไม่ได้มาทำงานเหมือนมาอยู่บ้าน เหมือนเราทำอะไรแบบสบายๆไม่ได้ซีเรียสทำให้งานเราลื่นไหลดี แล้วก็มีรอยยิ้มให้กันค่ะ
การอยู่ในคริสตจักรถือว่าเป็นกำไรชีวิต เราได้รับการฝึกทักษะชีวิตในการเข้าสู่สังคม ซึ่งสมัยปัจจุบันนี้หายากมาก เราจะเห็นว่าเด็กรุ่นใหม่เขาจะมีปัญหาเรื่องการเข้าสังคมมาก เนื่องจากว่าสังคมเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นคริสตจักรจึงเป็นคำตอบสำหรับสังคมในยุคปัจจุบันนี้ อยากเชิญชวนทุกท่านส่งเสริมให้ลูกหลานได้มาอยู่ที่คริสตจักร เหมือนชีวิตของข้าพเจ้าครั้งหนึ่งที่ประสบ ความสำเร็จจากการที่ได้ถูกสร้างชีวิตในคริสตจักร อยากขอบคุณคริสตจักร ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณผู้นำค่ะ สวัสดีค่ะ
ว้าว
เป็น
ก็เป็น
คำพยานที่อุ่นใจ
เป็นคำพยาน ครับ
คำเดียวกันเราจะพูดคำเดียวกันใช่ไหมคะคุณหมอเป็นคำพยานที่อุ่นใจมากๆค่ะ
ใช่ครับ ครับสำหรับการฝึกชีวิตในคริสตจักรนะครับหมอก็เป็นผู้หนึ่งที่พระเจ้าเรียกมาในคริสตจักรและได้รับการฝึกชีวิตตั้งแต่ศูนย์ เหมือนกันเช่นกันครับแล้วก็พี่น้องทุกคนที่พระเจ้าทรงเรียกมาพระเจ้าทรงฝึกชีวิตทุกคนในแบบที่แต่ละคนเป็นเพื่อไปสู่ความไพบูลย์ในพระเยซูคริสต์ในทุกคนนะครับ
ค่ะแล้วเราเชื่อว่าเด็กๆหลายคนวันนี้นะคะเขาจะเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าแต่สิ่งที่แตกต่างคือคริสตจักรไม่ได้เป็นเพียงแค่อาคารสถานที่ที่จะมานมัสการพระเจ้าเพียงอย่างเดียวแต่คริสตจักรยังเป็นที่สำหรับการฝึกชีวิตนะคะทำให้คนได้ถูกสร้างชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระเบียบวินัยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่เขาจะได้ใช้ความสามารถของเขาเราเชื่อว่าพระเจ้าสร้างแต่ละคนมามีความแตกต่างใช่ไหมคะมีความโดดเด่นที่แตกต่างกันแต่ทุกคนมีสิ่งดีซ่อนอยู่ได้นำศักยภาพนั้นออกมานะคะเพื่อเขานั้นจะเป็น พระพรกับคนในสังคมในชุมชนที่เขาอยู่ในวันข้างหน้าได้มากยิ่งขึ้นนะคะ เอเมนและการแสดงถัดไป
ครับ อ่าครับ
ก็จะเป็นการแสดง